สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูวัดถ้ำเขาประทุนนะครับ นี้ก็คือภายในถ้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูภายในถ้ำนะครับ และผมก็ได้เข้าไปไหว้
YouTube
พระมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ภายในถ้ำนะครับ ปกติจะมีน้ำแต่วันนี้ไม่มีนะครับ จะมีเรือพายเข้าไป ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่เป็นคราบนี่ก็คือน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นปล่องนะครับผม มองรอบๆก็จะมีหินและมีพระพุทธรูปนะครับ ปางเล็กๆแล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ
ตอนนั้นมา นั่งเรือต้องนอนอ่ะ
ระยะก็ประมาณ 200 เมตรได้นะ
อืมเนี่ย เดี๋ยวจะมีคนเข็น
นี่นะครับ ก็จะมีไฟ
อืม
วันนี้ก็ไม่ค่อยมีคนนะครับ ก็มันเป็นวันทำงานนะ แต่ผมมาวันทำงาน ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ข้างในก็จะมีคนด้วยนะ แต่มาไม่เยอะ นี่นะครับ อันนี้เป็นหินย้อยนะ แล้วก็มีไฟติดใต้ถ้ำ สีขาวสวยมากนะครับ ของจริง ถ้ำเขาประทุนนี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์ ก็มีหินย้อยนะครับผม และนี่ก็ข้างในภายในถ้ำนะครับ ข้างในจะโปร่งนะครับ เป็นเหมือนปล่อง ข้างในก็จะมีปลานะครับ สดชื่นมาก อันนี้รู้สึกว่าเขาทำใหม่นะครับผม ตอนที่ผมมายังไม่มีศาลนะครับ ข้างในนี่เย็นมากนะครับ ทุกคน
เอาใช่ปะขึ้นมา อ่ะ
ครับ สวัสดีครับ นี่เราจะมารีวิว อะไรนะ
วัดถ้ำเขาประทุน
วัดถ้ำเขาประทุนนะ มา เพดาน สวยไหมสวยไหม นี่ครับ มีตรงนี้เป็นที่กราบไหว้นะครับ เป็นพระประจำถ้ำเขาประทุนครับ เข้าไปครับ
ไม่มันเบลอยังไง
ซูมได้ ซูม นี่นะครับ ดูบรรยากาศรอบๆรอบๆ ข้างในก็ยังมีนะครับ ข้างในนี้เชิญครับ ดูข้างบนนะครับ ข้างบน อันนี้คือหินย้อยนะครับ ก็บรรยากาศก็จะเย็นๆนะครับ ที่นี่เย็นมากนะครับ เย็นแบบสดชื่น เย็นแบบชื้นๆ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีคนมาเยอะอยู่นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศรอบๆก็จะมีพญานาค ซูมหน่อย นี่ซูมตรงนี้ก็ได้ นี่นะครับ จะมีรูปปั้นรูปหล่อ นี่ ผมก็จะรีวิวขัดๆหน่อยนะครับ ไม่ค่อยคล่อง เน้นถ่าย
ระวังหัวชนนะ
นี่มีเหรียญด้วยนะ นี่มีเหรียญด้วยนะครับ นี่ โอเค มาครับ อันนี้ปู่พญานาคนะครับ ดูครับ ทุกคนที่มากราบไหว้ก็จะมีเหรียญมาติดไว้นะครับ
เนี่ยเหรียญนะ
แต่ที่นี่เขาห้ามจับ เพดานนะครับ เพดาน ที่หินย้อยเนี่ยครับ
โอ้ก็จะลง
นี่บรรยากาศรอบๆนะครับ
ลงสตอรี่
อันนี้ตรงกลางเขา
นะ
นะกว้างนะครับ กว้างนะ ดูข้างบนนะ อันนี้ก็จะมีอีกถ้ำหนึ่ง ตรงนี้ ไปเดี๋ยวพาไปดู ไปเลย ไปเลย ถ่าย
ถ่ายแล้ว
นี่หิน หินนะใช่หินปะ ดูใกล้ๆ นี่ จะแหลมแหลม
ถ่ายลง YouTube
ไม่ใช่ปูนนะครับเนี่ย นี่หินนะครับ ป่ะเราพาไปดูข้างใน ข้างในนี้ก็จะเป็นถ้ำอีกถ้ำหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นถ้ำปู่อะไรปู่ศรีสุโธใช่ปะ
นี่เขาก็ใส่เหรียญไว้ตรงนี้
นี่ดูลวดลาย ลายน้ำ ข้างบน
โอ้ยสวย
เหมือนปะการังเลยเนาะ
เออ เหมือนน้ำตกลงมาเลย
นี่ครับ แข็งอยู่นะเนี่ย
ขึ้นชั้นๆเลยเว้ย
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าสามารถจับได้หรือเปล่า ได้แค่แตะๆเดินเข้ามาข้างในก็จะมีพญานาค มา ผู้ชม พญานาค นาคราช รู้สึกว่าข้างในนี้เข้าไม่ได้ แต่ยาเอาเข้าไปไม่ได้
คนบอกเสือยังไม่มา
เนี่ย เข้ามา ย่าเข้ามาไม่ได้หรอกย่าอยู่ข้างนอกกันไม่ได้
อืม
โอ้แม่อย่ามุดไปเลยเนี่ย
มันต้องก้ม
ก้ม ก้มแม่ไปไม่ได้หรอก
ย่ามาไม่ได้
อันนี้
ย่าลองหน่อย
อันนี้บ่อน้ำพญานาคนะครับ
เอ๊ะนี่ข้างใน สวยไหม สวยนะ
ลื่นนะ
มันรู้สึกว่ามีน้ำเนี่ย
อืม ดูหินโคตรโคตรเนียนอ่ะ
โอ้โหแม่ไปไม่ได้แล้ว
ย่ามาไม่ได้
ไปเราออกเถอะ
มันต้องลงตรงนี้ไง
นี่นะครับข้างในก็จะมี
มีน้ำอยู่โอ้ไม่มีน้ำนะ
เออมันมีน้ำด้วย
น้ำ
ออก
นี่
เฮ้ยมีตะเคียนด้วย
อะไร
มีตะเคียน
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่ อันนี้เขาเรียกอะไร
เนี่ยมันไปไม่ได้
อะไรไม่รู้
แม่นั่งอยู่ข้างนอกก่อน
อันนี้เหมือนนกเลย
โอ้ยมันจะเลื่อนเปล่าเนี่ย
ข้างในนี้ก็มีอีกนะครับเดี๋ยวเห็นป่ะเห็น
ไม่ไป
แต่ไม่เห็น
ข้างในนี้ก็มีอีกนะครับข้างในนี้
แต่ยายก็ลงมาลงได้แต่ขึ้นไม่ได้ ต้องเดิน
ลงไม่ได้หรอกเดี๋ยวล้ม
ใช่
ข้างในนี้ก็จะแคบหน่อย อุ้ยลึกเหมือนกันนะเนี่ย น่าจะสุดแล้ว
นี่หนูปีนขึ้นไปเนี่ยแหละโผล่ขึ้นไปเนี่ย
นี่นะครับข้างใน จะเป็นแบบนี้ ตรงนู้นก็จะสุดแล้ว จะเป็นทางออก แล้วก็มีปล่องข้างบนนี้ น่าจะเห็นอยู่นะ จับไปนี่จะมีน้ำนะครับอันนี้เป็นน้ำ
มีน้ำตรงนี้
มีน้ำ
ลอง
มีน้ำซึมตลอด
เออว่ะฮิมินี่ไง เนี่ย
เนี่ยครับมีน้ำ
เฮ้ยแม่งเย็นจัดเลยว่ะฮิมิ
เฮ้ยอย่าไปจับไป มันเป็นเหมือน เหงื่อออกอะทุกคน เห็นไหม เนี่ยเป็นเหมือนเหงื่อออก
อันนี้มันเฮ้ยฮิมิเลย
อันนี้ก็น่าจะจับอะ อันนี้เป็นเหมือนปะการังอะ เห็นทุกคน
เหมือน เหมือนหนวดวิวแก๊สเลยในการ์ตูนเบนเทน
เอ้ยวิวแก๊สเหรอ
เออเหมือนไม้
อ่ะ ทางนั้น เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างนอกอีก จะเป็นรอบๆ โอเค ไปดูกัน
กินเลย
โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ข้างในอีก นะทุกคน ทางนี้เข้าทางไหนวะ เข้าทางนี้เนาะเออทางนี้เออ อันนี้มีกระดิ่งด้วย ทางนี้จะแคบหน่อยครับ อันนี้ก็จะมีแบบ ที่ทำ แบบเขาเรียกนั่งสมาธิ มีทุกคน เห็นปะ ข้างในนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ไปเดี๋ยวเราจะพาไปดู ที่ต่อไป อันนี้ฟิลเหมือนมาน้ำตกเลย
เราต้องมุดเข้าไปอีกแล้ว
อันนี้เราต้องมุดหน่อยนะ นี่ครับอันนี้เหมือนเขาเรียกอะไรน้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ จะมีน้ำ
ตักดื่มได้ด้วยนะ
ดื่มไม่ได้
ได้
เพื่อความศักดิ์สิทธิ์ โอเคครับ มาเดี๋ยวผมจะเอามา ให้ทุกคนดู
ยาย ข้างในนี้มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วย มาดูดิเดี๋ยวมา
นี่ครับ อันนี้ก็จะมีเงินวางไว้
ไม่เอายายมาไป
อันนี้รู้สึกว่าเป็นแบบธรรมชาตินะเหมือนเขาไม่ได้
เรื่องน้ำไม่มาแล้ว
อันนี้ไม่ใช่ปูนนะครับเนี่ยเป็นหิน
ยายไม่เข้า
เป็นแอ่งแอ่งแอ่งเป็นขั้นๆไป
นี่เดินมาตรงนี้เดี๋ยวตักให้
โอเคครับ
มันตักได้